ไม่เห็นนะฮะ อยู่ที่ ยุทธครับสีทอง มาที่ตารางครับชาติลุมนะครับลูกนี้ไม่ได้ครับ ลูกนี้ลูกตัวเองครับ มาที่ยุทธมือทอง มาที่ตารางครับมาที่แยม ไม่ได้ฮะยังรีบาวได้ครับยัดมาที่ยุทธ2 คะแนนครับ
โอ้ยยัด ทำไมกูเล่นท่านี้ไม่ได้วะ
ตาราง
ไม่นับด้วย
เวลานอกของทีมแซ่บครับผม มึงเบียดกันไปไหนวะไอ้แบงค์
เข้าไปลึกจังกู คือเราพวกเดียวกันนี่อยู่นอกพูดจังแน่
ไม่ได้พูดอะไรกับแบงค์นะ
อยู่ตอนอยู่ในยิบเลยอยู่ในสนามนั่งนี่
อาจารย์เดชครับผมดูมันมีของ NBA ที่ว่ากรรมการแบงค์พี่ดังโชว์หน่อยได้ไหม
ระวังเงินหกตัว
เดี๋ยวเขาพัง
แต่ว่าแต่บอลไทยเลยนะชูเตอร์ก็มาแล้ว วันนี้โหดด้วยวันนี้โหดด้วย
โอ้โหลูกนี้ฟาวนับด้วย
นับจะแมน
บอลไทยบอลไทยอ่ะ
เมื่อกี้นึกว่าเป็นพี่ยุทธวิ่งมา ใครไปเม้นนะเพื่อนแม่งแคปแล้วแม่งมาโพสหน้าเฟซอ่ะยับอ่ะ
ดูพร้อมกันนะขึ้นชื่อดูพร้อมกันนะ
ครับดูโชว์ได้ด้วยครับเป็น61ครับน้องๆ ก็น่าจะสบายๆครับสำหรับสายนี้ฮะน้องๆไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วฮะ อีก2คะแนนลงไปครับ อีก2คะแนนครับ มีท้าทายแล้วตอนนี้ฮะ
คุณไม่เล่นน่ะ
ไม่ได้ฮะ อีกทีครับยุทธมือทองได้ไม่ได้ ไม่ได้ฮะเอา rebound ได้ครับ
เดี๋ยวผมอยากดูสามแต้มพี่อ่ะ เดี๋ยวผมอยากดูพี่สามแต้มครับ
ได้แล้วดิ นี่เล่นกับใคร ผมอ่ะไม่มีแต้มแน่นอน
ครับลงมาแล้วฮะหมายเลข00นะ
ต่อยปะล่ะ
พยายามครับยุทธมือทองครับตอนนี้ไม่ได้ฮะ4 นาที 50ครับ
ไปชาติ
ขอเวลานอก
ตะลำครับ ไม่ได้ฮะ โอ้โหลูกหายฮะ มาไม่มาครับยุทธมือทองมาเลยไม่มามาจนได้ครับ คืออดีตแชมป์มือทองของสนามนี้นะฮะ ยิง3 แต้มนี่ได้ที่1นะฮะ โอ้โห ไอ้แบงค์บอกตอนนั้นถ้ามีมันแข่งไอ้ยุทธไม่ได้หรอกเขาบอกไง ไอ้แบงค์มึงก็จินตนาการสูงเนาะ
จะไม่ยิงละ ไหนก็ได้วะยิงเถอะ
ตอนนี้ก็